ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของน้ำนมครับคุณผู้ฟังครับแต่ว่าไม่ใช่น้ำนมที่มาจากสัตว์นะคือไม่ใช่นมงัวไม่ใช่นมแพะไม่ใช่นมแกะไม่ใช่นมโคหรืออะไรเหล่านี้แต่ว่าเป็นนมที่เราเรียกว่าน้ำนมข้าวโพดครับคุณผู้ฟังครับผมดูเรื่องราวติดตามเรื่องราวเขาแล้วก็ทึ่งครับนี่เป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรนะการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การพัฒนาตัวเขาเองจาก จากการทำงานในระบบปกติรายได้ไม่เพียงพอการขยับมาจนมาเจอเรื่องของน้ำนมข้าวโพดได้สูตรมาได้การปรับสูตรต่างๆเยอะแยะแล้วก็ทดลองมาจนกระทั่งต้องใช้คำนี้เลยครับปลดหนี้แล้วก็สร้างรายได้กันเป็นหลักล้านต่อเดือนเลยเหมือนกันนะครับวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับประธานบริษัทภูตะวันฟู้ดแอนด์เบเวอเรจจำกัดเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำนมข้าวโพดภูตานะครับคุณคมเดชวุฒิสุขอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณคมเดชครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเอกรัตน์ครับ
ผมดูข้อมูลแล้วผมก็ทึ่งเลยนะมันคือการแบบเขาเรียกอะไรนะสู้ชีวิตเหมือนกันนะคุณคมเดช
ครับผม
อ่าต้องถามที่มาที่ไปก่อนคือเดิมเราก็อยู่ในระบบการทำงานปกติใช่ไหมเป็นพนักงานประจำแล้วก็มีหนี้สินอันเป็นเขาเรียกมรดกตกทอดของคนไทย <laughs> มีกัน
ใช่ครับ
มีกันโดยทั่วหน้า
<laughs>
หนี้สินก็ล้นงานก็ไม่เพียงพอจริงๆเราทำงานประจำอยู่ด้วยใช่ไหมคุณคมเดช
คือคือเมื่อก่อนเนี้ยครับทำงานประจำแต่ว่าผมก็เป็นคนที่ชอบทำธุรกิจอะครับ
อ่ะ ครับ
ก็คือลองนู่นลองนี่ไปไปเรื่อยๆอะครับแต่ก็ทำไปพร้อมกับงานประจำนั่นแหละครับ
อืมอืม ครับ อ่าอ่าอ่า
จนจนจนล่าสุดที่ทำก่อนที่จะมาเป็นน้ำนมข้าวโพดก็คือเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่าเปิดก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยแต่ตอนนั้นยังทำงานประจำอยู่
ครับ ตอนนี้ลงทุนลงทุนไปเยอะ
ยังยังทำงานประจำอยู่ด้วยนะตอนช่วงที่เปิดก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ่า แล้วพอเปิดก๋วยเตี๋ยวเรือประสบความสำเร็จไหม
ครับ มันอย่างนี้ครับเราลงทุนไปค่อนข้างสูงเพราะว่ามั่นใจในทำเลว่าทำเลมันดี
ครับ อืม
แล้วก็สูตรที่เราได้มามันก็ค่อนข้างค่อนข้างจะมีชื่อเสียงอยู่
อืม ครับ
คราวนี้พอเราเปิด เดือนแรกเลยเนี่ยยอดขายต่อวันตกวันละหมื่นเลยนะฮะถือว่าประสบความสำเร็จแบบดีมาก
โอ้ โอ้ยไม่ขี้เหร่เลยนะเออ
เกินเกินกว่าคาด ครับคราวนี้พอเปิดไปได้สี่เดือน
ครับ
พอดีร้านผมเปิดอยู่ตรงเส้นโลคอลโรดครับตรงวิภาวดีรังสิตอะ
อื
เปิดไปได้สี่เดือนปุ๊บมีการมาถอนหรือถอนโฮปเวลหน้าร้านเลยครับ
ม โอ้โห
<laughs> ครับ
โอ้ยทำเลที่กลายจากจากเดิมควรจะเป็นทำเลทองมันกลายเป็นทำเลที่หายไปเลย
ครับ หายไปเลยครับเพราะ
เออ
โฮปเวลอยู่มาเป็นยี่สิบปีอะครับ
ใช่ใช่จนวันนี้ก็ยังยังเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานแสดงความ ความอะไรดีล่ะ
ครับ
เออ ก็สรุปคือพอเจอสถานการณ์เปลี่ยนจากเดิมที่มันทำท่าจะไปได้มันก็ไม่ได้มันก็ต้องขยับกันอีกละงานประจำก็ปลดหนี้ไม่ได้งานที่ออกมาเพื่อเสริมรายได้มันก็ไปเจออุปสรรคซะแล้วมันต้องขยับยังไงต่อทีนี้คุณคมเดช
ครับ ใช่ ครับ ก็ อยากหาอะไรเสริมเลยครับแต่ตอนนั้นเอาตรงๆก็คือคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร
เพราะเราลงกับก๋วยเตี๋ยวเรือไปเยอะเนาะ
ผมก็ไปเดินตลาดนัด ครับ
อืม
ไปเดินตลาดนัดอ่ะก็แบบก็คิดแบบเอาพูดตรงๆก็คิดง่ายๆเลยเออหาอะไรมาขายตลาดนัดละกันแต่ก็ไม่รู้จะขายอะไรอีกอ่ะ
โอ้ เออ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 
ครับคราวนี้พอไปเดินปุ๊บก็ไปเจอนมข้าวโพดยี่ห้อหนึ่งคือเดิมผมไม่รู้จักเลยนะครับว่านมข้าวโพดมันคืออะไร
อ่าอ่า ครับ
แล้วแล้วมันมีสินค้าชนิดนี้อยู่ในในประเทศเราด้วยเหรอคราวนี้ผมเห็นแล้วมันรู้สึกว้าวอะครับผมก็เลยซื้อชิมดู
อืม ครับ อืม
ปรากฏว่ามันไม่ว้าวเหมือนที่เราคิดอะเราคิดว่าเฮ้ย
มันมันมันต้องอร่อยกว่านี้
มันน่าจะ น่าจะต้องเออมันน่าจะต้องอร่อยกว่านี้นะแต่อันนี้มันเหมือนมันไม่เหมือนที่เราคิดอะ
เออเออแต่เจ้าที่เขาอร่อยก็อร่อยจริงๆนะแต่แปลแปลว่าไปเจอเจ้าที่ไม่อร่อยแน่
ใช่ครับ ใช่คราวนี้พอเจอเจ้าที่ไม่อร่อยผมก็เลยไปไป search หาข้อมูลดูว่าเฮ้ยเจ้าที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้วมันมีไหม
ๆอืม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 
อะไรอย่างเงี้ยฮะ คราวนี้ก็ไปเจออ่ะเราก็ไปเจอต้นตำรับเขาเลยแล้วก็ขับรถไปซื้อไปชิมเลยเออมันว้าวจริงมัน
ครับ อืม
มันอร่อยจริงๆมันเหมือนในหัวที่เราคิดว่ามันต้องออกมาประมาณเนี้ยครับ
ต้องต้อง เขาเรียกว่าต้องขึ้นเขาใหญ่ไปไร่สุวรรณไปแถวนู้นนะปากชงปากช่องที่เขาทำกันแบบเออเขาโด่งดังมากไปเราไปเพื่อไปเรียนรู้ไปดูสูตร
ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับ เราเราไปได้แค่ชิมเฉยๆแหละครับเราซื้อมาชิมแล้วเราก็
อืมอืม
มา มาแกะสูตรว่าเออทำยังไงให้มันแบบ
ครับ
รสชาติมันออกมาประมาณนี้หรือออกมาใกล้เคียงหรือว่าออกให้แบบ ให้มันเป็นรสชาติที่เราที่เรารู้สึกโอเคอะครับ
อืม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 
ครับ
ครับ แล้วแล้วเราต้องแกะยังไงครับทีนี้คือเอาเอาเอามาตรฐานผมนะคือถ้าผมผมชิมคือผมผมจะรู้ว่าอันเนี้ยไม่อร่อย
ครับ
แต่ว่าอันที่อร่อยเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันผสมอะไร
ใช่
<laughs> เออ
ทำไปเรื่อยครับเอาจริงๆก็ทำทำไปเรื่อยจนแบบทำแล้วก็กินไม่ได้ก็เททิ้งก็ทำจนเรารู้สึกว่าตัวเราเองอร่อยอะจากนั้นเราก็ไปลงตลาด
อืม ครับ
ไปลงตลาดก็คือเราไปยืนขายเองตามตลาดนัดแล้วก็มีการชิมให้ลูกค้าจัดชิมอะไรอย่างเงี้ยเออผลพอผลมันออกมาดีก็แสดงว่าเรามาถูกทาง
อ่า ครับ อ่าคือเบื้องต้นเนี่ยเราชิมก่อนแล้วก็พักพวกของเราลองชิมดูก่อนว่ามันมันอร่อยอย่างที่เราคาดแล้วนะแล้วก็ไปลองเปิดตลาดเลยให้กลุ่มคนที่มาทดลองชิมกันดูเพื่อที่จะได้การันตีว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เราใช้เวลานานไหมคุณคมเดชในในช่วงระยะเวลาของการทดลองเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ ทดลองเนี่ยเอ่อกับหนูทดลองก็คือเพื่อนๆผมเนี่ยก็ประมาณสักเดือนหนึ่ง
โอ้โห โอ้โหพอสมควรเลยนะ
ก็จนกว่ารู้สึกแบบเออส่วนใหญ่แบบ ได้อะส่วนใหญ่แบบได้เออเอาโอเคตอนนี้ก็ไปลงตลาดเองแต่จริงๆพอไปลงตลาดเองผมน่าจะขายได้ไม่กี่เดือนนะฮะ
ครับ อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าพอขายเสร็จปุ๊บลูกค้าเขาแบบว่า ปากต่อปากอะครับแนะนำกันต่อคืราวนี้เขาก็เลยมารับกลายเป็นว่ามารับไปขายต่อแทนเราก็มีหน้าที่เบนเข็มไปทางผลิตแทน
อ ม อ่าจากเดิมที่เราเป็นผู้ขายตอนนี้กลายเป็นขายส่งละ
ครับ ใช่ครับใช่
อ่าแปลว่าสูตรที่เราทดลองลูกค้าโอเคจริง
ครับคนส่วนใหญ่โอเคครับ
ๆอ่ากระซิบได้ไหมสูตรของเรามันมันมันมีอะไรที่มันเป็นจุดเด่นมันแตกต่างจากคนอื่นยังไง
มันเป็นเรื่องของกระบวนการมากกว่าครับกระบวนการในการผลิตแล้วก็การคัดเลือกสายพันธุ์ข้าวโพด
อื
คือข้าวโพดแต่ละสายพันธุ์มันจะมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน
ม อืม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 
เราเอาเราเอาสองสายพันธุ์ที่เราคิดว่าแต่ละพันธุ์มันมีจุดเด่นเรื่องกลิ่นอีกอีกพันธุ์หนึ่งมันมีจุดเด่นเรื่องรสเราเอาสองสายพันธุ์มาผสมแล้วก็คั้น
อืม
คั้นออกมา เราก็ไม่ต้องใส่สีผสมอาหารไม่ต้องใส่กลิ่นสังเคราะห์ก็คือธรรมชาติเลยเติมน้ำตาลเพิ่มแค่สองเปอร์เซ็นต์จบเลย
ครับ อืม อืม อืม
ครับ
สายพันธุ์ที่เราเลือกใช้ตอนนี้เราใช้สายพันธุ์อะไรเป็นหลักครับ
เออผมจำเป๊ะๆไม่ได้ครับขอโทษขอโทษด้วยจริงๆครับ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือคือ คือผมผมผมเข้าใจเอาเองตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่ามันมันมันต้องเป็นพันธุ์เดียวกันน่ะคือมันมันมันน่าจะจะข้ามกันไม่ได้นี่นี่ความเข้าใจผมนะแต่พอฟังจากคุณคมเดชมาเออ
อ๋อครับ ครับ
เออใช่มันมันต้องมีการคัดเลือกได้ตัวนี้เด่นอันนี้ตัวนี้เด่นอันนี้แล้วมาผสมกันมันก็จะได้สูตรที่เป็นสูตรเฉพาะตัวของเราเนาะ
ใช่ครับใช่
เอ อ ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบครับคุณคมเดชเพราะว่าเราไปชิมของคนอื่นมาทั่วนะอร่อยก็ชิมละไม่อร่อยก็ชิมละพอมาถึงของเรานอกจากความอร่อยที่เราไม่แพ้ใครแล้วเด่นๆของเราเลยสรรพคุณของมันในการน้ำคือมันชื่อมันน้ำนมอ่ะมันต้องมีประโยชน์มีอะไรต่ออะไรของเราเด่นๆอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ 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 คือข้าวโพดเนี่ย
อืม
เอ่อหลักๆเลยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อ่า
ที่ที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วแล้วคราวนี้น้ำนมข้าวโพดของเราอ่ะมันมันใช้ปริมาณเยอะมากคือหนึ่งน้ำนมข้าวโพดหนึ่งขวดเนี่ยใช้ข้าวโพดถ้าคำนวณออกมาแล้วก็คือเกือบหนึ่งฝักเต็มๆเลยนะฮะ
ต่อหนึ่งขวดเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่
อุ้ย
ครับ
มันมันมันได้น้อยเนาะคือหนึ่งฝักได้น้ำนมแค่หนึ่งขวดขวดเล็กๆเนี่ยนะ
ครับใช่ครับ
ครับ โอ้
อืมแล้วก็นั่นแหละฮะก็เหมาะเหมาะกับจริงๆก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะฮะก็กลุ่มกลุ่มลูกค้าเราก็มีตั้งแต่เด็กนักเรียนนะฮะเด็กนักเรียนเลยแล้วก็ยันยันผู้สูงอายุเลยคือเรื่องนี้ผมผมทราบเพราะว่าในเพจในเพจของเราอ่ะก็มีลูกค้าทักมาก็มีเนี่ยแหละครับหลากหลายวัยแล้วผมเป็นคนตอบแชทเองทั้งหมดอ่ะเห็น
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ อื
ครับ
มครับโอ้นี่น่าสนใจนะครับ แล้วทำไมถึงใช้แบรนด์เป็นภูตาครับคุณคมเดช
ตอนแรกอ่ะเราจดเป็นชื่อแบรนด์ภูตะวันครับเพราะว่าชื่อเดียวกับชื่อบริษัทเราตั้งบริษัทเราภูตะวันฟู้ดก็เลยตั้งชื่อน้ำนมข้าวโพดภูตะวันตอนแรกอ่ะคราวนี้พอไปจดลิขสิทธิ์มันไม่ผ่านครับ
อื ม อ่าอ่าอ่า ครับ อืมมันมีคนใช้
<laughs> มันมีคนใช้มันมันไม่ใช่นมข้าวโพดหรอกครับแต่มันอยู่ในหมวดเดียวกัน
<laughs> อ่าอ่าอ่าคือหมวดอาหารนี่แหละ
ครับ ใช่ใช่
<laughs> เออ
ก็เลยก็เลยตอนนั้นก็คิดหนักเลยนะฮะแค่เรื่องชื่อแบรนด์นี่ผมปวดหัวไปหลายวันเลย
ครับ อุ้ยนี่มันมันมันเป็นจุดขายเลยนะ
เพราะว่าเราเรามั่นใจไปทางชื่อแบรนด์นี้แล้วครับ
เออแล้วมันลงตัวที่ภูตา
ครับ
ครับ มีมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีครับ
<laughs> เพื่อนหนีคำว่าภูตะวันเนาะ
ครับ
<laughs> เออ ตอนนี้
แต่ก็ดีนะครับ ตัดออกให้มันกระชับดี
ครับ ก็ก็ผมก็เลยเออตอนตอนแรกก็เข้าใจว่าน่าน่าจะต้องเหมือนชื่อซ้ำกันนะถึงต้องขยับมาอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอเป็นสองคำก็ยิ่งยิ่งยิ่งจำง่ายขึ้น
ครับ ครับครับ
เออ อ่ะถามเรื่องการตลาดครับ ตอนนี้คือหลังจากที่เราทดลองได้สูตรละเราก็ไปทดลองขายผู้บริโภคโดยตรงรับโอ้โหเขาโอเค
ครับ
ขยับมาจนขายส่ง ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ขายส่งอย่างเดียว แต่ว่าเราไปอยู่ในเขาเรียกอะไรนะ ในร้านสะดวกซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตในอะไรต่ออะไรแล้ว ตรงนี้เราทำการตลาดเข้าไปยังไงบ้างครับ
ครับ คือพอเราขายส่งไปสักพักเราจะรู้ปัญหา
อืม
ของของการขายตรงให้กับ เอ่อ พ่อค้าแม่ค้าอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะไม่ค่อยแน่นอนฮะคือ
อ่าอ่าอ่า
คือด้วยความที่เป็นคนอ่ะ มันก็จะมีป่วยบ้างเอ่อนู่นนี่เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขายขายอยู่อยากจะเลิกขายก็ก็ไม่ขาย
อืม อ่าว่า อ่า อ้าว
แล้วคราวนี้เราเรา มันเหมือนเราฝากบริษัทเอาไว้ในช่องทางเดียวไม่ได้ครับผมก็เลยมองไปอีกทิศทางหนึ่งว่าเออแล้วถ้าอย่างไปร้านสะดวกซื้อเนี่ยร้านเขาเปิดตลอดอยู่แล้ว
<laughs> อ่าอ่าอ่า ครับ
ต่อให้พนักงานเขา
อ่า
ป่วยหรือเขาอะไรมันก็มีคนมาแทนและสินค้าเราก็จะได้วางขายได้ตลอดอ่ามันแน่นอนกว่า
ออเดอร์จะแน่นอน
เพราะเราต้องรับผิดชอบชีวิตคนงานหลายคนไงฮะผมก็เลยต้องต้องมองไปอีกทิศทางหนึ่ง
อ่า เออ คือถ้าเราขายส่งเปิดหน้าร้านอันนี้บอกว่าเจ้าเจ้านี้นายกบอกว่าเอาร้อยขวดนายขอบอกว่าเอาสองร้อยขวดพรุ่งนี้นายกบอกไม่เอาละ
ครับ ครับใช่
<laughs> อ้าวแล้วที่เราผลิตแล้วจะทำยังไง
ใช่แล้วสินค้าเรามันอายุสั้นด้วยมันก็ผลิตไว้แบบล่วงหน้ามากไม่ได้มันจัดการยากครับก็เลยเนี่ยแหละครับ
เออ อ๋ออ๋อใช่ใช่ของเราของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้อะไรด้วยใช่ไหมคุณคมเดช
ไม่ใส่ครับ
อ๋อ
นี่แหละครับความเป็นเป็นความท้าทายเพราะว่าอายุสินค้าเราแค่
ครับ
เราจริงๆอายุสินค้ายี่สิบวันแต่เราตีวันหมดอายุแค่สิบวัน
อ
ลูกค้าจะได้ความสดใหม่แบบเต็มๆอะฮะ
ื ม ครับคือถ้าถ้าแช่เย็นมันจะอยู่ได้โดยโดยตัวมันเองเนี่ยยี่สิบวันแน่ๆแต่ว่าเราเราแบบลดไปเลยครึ่งหนึ่งเหลือเหลือสิบวันเพื่อเพื่อเพื่อให้มั่นใจแน่นอนว่ามันไม่เสียแน่นอน
ครับ ใช่ใช่ ครึ่งหนึ่ง ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วเราเราบริหารจัดการยังไงครับคือแน่นอนละพอเวลาส่งไปร้านสะดวกซื้อหรือแม้กระทั่งขายส่งเองมันจะมี ถ้าขายขาดก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าขายแล้วการันตีสินค้าแปลว่ามันจะมีสินค้าที่มันตีกลับมาด้วยเหมือนกันหรือเปล่าครับในเรื่องของการบริหารจัดการนะ
เราเราลองมาหลายรูปแบบแล้วครับช่วงช่วงทำธุรกิจใหม่ๆตอนนั้นเราก็เป็นลักษณะฝากขาย
ครับ อืม
คราวนี้พอมันฝากขายมันก็จะเจอปัญหาหลายๆอย่างอ่ะที่บางเรื่องเราคาดไม่ถึงอ่ะ
อืม ครับ
เออเราก็เลย เบนเข็มถ้าฝากขายเราไม่ขายละ
อ่าอ่า
วันนี้เราเราเราขายขาดครับ
อ๋อเพราะฉะนั้น
ครับ
ภาระในการขายสินค้าให้หมดอยู่ที่คนรับฝากขาย คนที่มาเอาของเราไป
คือ คือลูกค้าคือลูกค้าเขาก็จะมีระบบ
อ่า
forecast ของเขาอะครับที่ว่าเออถ้าเกิดว่า
ครับ เขาจะรู้แหละว่ายอดเท่าไหร่ที่จะหมด
มันขายได้เท่าไหร่เขาก็สั่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่
อ่าอ่า เพราะเพราะฉะนั้นมันก็คือการบริหารจัดการร่วมกันคือฝั่งที่สั่งเราร้านสะดวกซื้อที่สั่งออเดอร์จากเราเขาจะรู้ยอดของเขาแล้วว่าในแต่ละเดือนของเขาเนี่ยเท่าไหร่แล้วมันหมดเร็วเขาจะขยับยอดเพิ่มเติมอะไรยังไงเขาเขาจะรู้ก็บริหารจัดการได้ง่ายกว่าถ้าเป็นวิธีการอย่างนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับส่วนเราก็มีหน้าที่ที่ว่าเราต้องผลิตสินค้าใหม่ที่สุดคือห้ามห้ามผลิตค้างสต็อกอะครับ
อ่า ครับ อืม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 
อย่างสินค้าส่งพรุ่งนี้ก็ต้องผลิตวันเนี้ย
ครับ
เราก็ต้อง forecast ในมุมในในส่วนของเราอยู่เหมือนกันครับ
อืมแอบกระซิบถามกำลังการผลิตต่อวันของเรานะวันนี้อยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่แล้วครับคุณคมเดชครับ
เอ่อวันหนึ่งตอนนี้ เรายังผลิตไม่เต็มแคปอะนะครับแต่ที่ใช้อยู่ก็ประมาณสัก
อ่าอ่า
สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ขวดต่อวันนะครับ
โอ้ โหก็ไม่น้อยนะ
ครับ
สามพันห้าร้อยถึงสี่พันคือสี่พันขวดเนี่ยในการส่งในแต่ละวันนี่ถือว่าไม่น้อยแล้วนะ แล้วก็กระจายกระจายทั่วประเทศแล้วด้วยเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับใช่
อืม มีโอกาสที่จะขยับไปมากกว่านี้ไหมครับคือมากกว่าเรื่องของการไปอยู่ตามร้านสะดวกซื้ออาจจะขยับไปช่องทางอื่นๆอีกรวมทั้งโกอินเตอร์ด้วย
เอ่อมีแผนครับผมมีแผนว่าเราจะทำเป็น น้ำนมข้าวโพดผงสำหรับชงดื่ม
อ่า อ่า
ครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ปีนี้แหละครับกำลังศึกษาอยู่ว่ามันมันจะออกมาในรูปแบบไหน
ครับ อืมอืมเพราะนี่เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่กำลังมาจริงๆคือก่อนหน้านี้ผมก็เคยสัมภาษณ์เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำผลไม้ต่างๆเนี่ยแหละครับออเดอร์จากต่างประเทศจริงๆสูงแต่ว่าค่าขนส่งเนี่ยไม่ไหวกับอีกอันก็คือเรื่องของอายุของผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการใช้นวัตกรรมเพื่อทำให้เป็นผงอันก่อนหน้านั้นเช่นเขาเป็นสละลอยแก้วเขาทำเป็นผงเหมือนกันแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่โอ้ยอดสั่งจากออเดอร์จากต่างประเทศไม่น้อยทีเดียวเหมือนกันอันนี้น่าจะทำได้ด้วยเหมือนกันนะคุณคมเดชอันนี้เป็นเรื่องของนวัตกรรมเนาะ
อืม ครับผม
อ่าแล้วถ้าทำได้แปลว่าเราจะเปิดตลาดต่างประเทศง่ายขึ้นทีนี้ก็อยู่ที่กระบวนการของเราแล้วว่าจะขยายต่อไปยังไงนะคุณคมเดชนะ
ใช่ครับครับผม
อ่าอันนี้น่าสนใจครับคู่แข่งในตลาดเยอะไหมคุณคมเดชนะวันนี้
เอ่อ ในตลาดน้ำนมข้าวโพดเนี่ยจริงๆคนผลิตเยอะนะครับ
อ่า
เยอะอยู่แล้วก็แต่ว่าเจ้าที่ติดตลาดก็มีอยู่ก็เท่าที่เรารู้จักก็ประมาณสามเจ้าเนี่ยแหละครับผม
อ่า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 
ครับแต่แต่แต่ละกลุ่มเออแต่ละแบรนด์เขาก็มีจุดแข็งของเขามันคนละอย่างกันนะฮะกลุ่มลูกค้ามันก็ทานคนละแบบครับ
ใช่ใช่ อืมของเรายังเป็นน้ำนมข้าวโพด original อยู่ใช่ไหมครับแล้วเราขยับต่อไปไปที่เขาเรียกเทรนสุขภาพอื่นๆด้วยไหมมีมีอะไรนะมีงาดงงาดำ
ก็เนี่ยเดี๋ยวกำลังกำลังจะออกก็เป็นน้ำนมข้าวโพดผสมงาดำเนี่ยแหละกำลังจะออกเร็วๆนี้เลยฮะ
อ่า อ่าเพราะคุณสุภาพสตรีก็ต้องตรงเนี้ยต้องเทรนสุขภาพหน่อย <laughs> ต้องขยับเพิ่ม
ครับ ใช่ครับใช่
เออมันยังต่อยอดได้อีกเยอะเหมือนกันนะหมายถึงเป็นนมข้าวโพดชนิดชนิดพร้อมดื่มเนี่ยนะยังไม่ยังไม่เป็นผงนะผงเดี๋ยวเดี๋ยวขยับต่ออีกเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ล่าสุดได้รับรางวัลด้วย
ใช่ครับ
รางวัลธุรกิจการเกษตรแห่งปี Thailand Top เอส เอ็ม อี Award สองพันยี่สิบสาม เนาะอันนี้การันตีคุณภาพผลิตภัณฑ์เลยนะคุณคมเดช
ครับผมขอบคุณครับ
อ๋อนี่อันนี้ดีใจด้วยแล้วแสดงความยินดีด้วยจริงๆเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่แบบน่าจะขยับต่อยอดได้อีกไกลเลยนะคุณคมเดชนะ
ครับผม
อ่ะมาถึงช่องทางคุณผู้ฟังฟังแล้วตอนนี้นอกจากไปตามร้านสะดวกซื้ออยากสอบถามอยากสั่งโดยตรงอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเขา พอจะติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับทำได้ไหมคุณคมเดช
ได้ครับยินดีครับฝากเป็น ไลน์ แอดแล้วนะครับ
ได้ครับบอกได้เลยครับ
ไลน์นะครับผม ไลน์ แอด แอด ภูตานะครับ แอด แล้วก็ P H U T A ครับ
อ่าตรงตรงตัวแอดก็คือตัว A วงวงกลมเนี่ยนะแล้วก็ P H U T A อ่านว่าภูตานะอันนี้เป็นไลน์แอดนะครับแล้วก็เพจก็ได้ไหมคุณคมเดช
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับผม อ่าเบอร์ตรงก็ได้เลยครับผม
เบอร์ตรงอ่าเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดห้าหก
ครับ
สี่หกหกสี่
ครับอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงศูนย์
ครับ
เก้า ห้า แปด ห้า หก สี่ หก หก สี่ คุณคมเดชรับเองพร้อมให้คำปรึกษาด้วยออเดอร์ได้สั่งได้
ครับผม ได้ครับยินดีครับผม
อ่าแล้วผมก็เข้ามาดูในเพจด้วยนะเพจภูตาโปรดักก็ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เข้าไปดูรายละเอียดในนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่
อ่าหรือจะส่งข้อคงข้อความทิ้งไว้ก็ได้ถ้าสนใจนะครับราคาครับคุณคมเดช
ครับผมราคาปลีกอยู่ที่ขวดละยี่สิบห้าบาทครับ
อ่าราคาปลีกนะยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าสั่งเป็นราคาขายส่งก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งติดต่อสอบถามกันแล้วกันนะครับอ่ะยิ่งมากยิ่งยิ่งได้ดีอ่ะว่าอย่างนั้นเถอะแล้วเดี๋ยวรอนวัตกรรมต่อยอดเป็นเรื่องของนมข้าวโพดผงต่อจากนี้ด้วยนะให้กำลังใจนะครับคุณคมเดชครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะได้ชิมกัน
ครับ ใช่ใช่ติดต่อได้ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณมากครับคุณเอกรัฐครับ
ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
คุณคมเดชวุฒิสุขครับประธานบริษัทภูตะวันฟู้ดแอนด์เบเวอเรจจำกัดนะครับเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำนมข้าวโพดภูตาครับคุณฟังสนใจนะครับก็เบอร์โทรศัพท์สายตรง ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า หก สี่ หก หก สี่ นะครับหรือเข้าไปที่เพจก็ได้ภูตาโปรดักนะครับก็หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะครับแอดแล้วก็ พี เอช ยู ที เอ ภูตาเนี่ยแหละครับติดต่อสอบถามกันหรือจะสั่งซื้อก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสอบถามรายละเอียดกันได้ผ่านทางช่องทางที่แนะนำนี่แหละครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ